ที่จะเข้าบ้านตัวนี้
อืม
อันนี้มันเป็นวาล์วสำหรับพวกผมไว้ test น้ำหรือว่าลูกค้าอยากจะต่อไปใช้รดน้ำต้นไม้ก็ได้อะไรก็ได้
ครับ
เนี่ย อันนี้คือน้ำไหลอันนี้คือน้ำเข้าบ้าน
อืม
ครับผม นี่คือน้ำเข้าบ้าน ครับผม
น้ำเข้าบ้าน
ครับผมน้ำปั๊มดูดออกจากแท้ง
อืม
ผ่านมาเข้าตัวนี้ออกมาเข้านี้นี่เข้านี้
ครับ
แล้ววกกลับเข้าไปใช้ในบ้าน
อืม
ครับผมวาล์วอะไรทุกอย่างพวกผมไม่ได้ไปแตะต้องแค่ตัวนี้มาตัดต่อมันจะมีวาล์วอยู่3ตัว
ครับ เออ
1 2 3อันนี้คือวาล์วใช้ปกติ อันนี้คือ bypass
ครับ
bypass หมายถึงว่าเวลาเครื่องมีปัญหาว่าน้ำตันหรือว่าเครื่องกรองตันหรือว่า น้ำไม่ไหลในบ้านอะไรถ้านั้นเราก็เปิดตัวนี้ใช้ไปก่อนก็ได้แล้วก็แต่ปิด2ตัวนี้
อืม ครับ อืม
ปิดวาล์ว2ตัวนี้เปิดตัวนี้มันจะเป็นน้ำที่ไม่ได้กรองก็น้ำมานี่มานี่มานี่เข้าบ้าน
ครับ
ถ้าแต่ว่าระบบพวกนี้มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
อืม
ส่วนตัวนี้ถังนี้คือถังเกลือ ในถังนี้จะต้องมีน้ำตลอด
อืม
ระบบมันจะทำงานของมันเองอัตโนมัติ ลูกค้าต้องคอยเติมเกลือเองต้องซื้อเกลือมาเติมเอง
อืม
อันเนี้ยน้ำตัวนี้จะเติมเองอัตโนมัติมันจะใช้มันจะ backwash 8,000 รอบหมายถึงว่ามันจะใช้ เกลือใช้น้ำตัวนี้เมื่อเราใช้น้ำถึง 8,000 ลิตร
อืม
มันจะดูดมันจะเข้าไปล้างระบบของมันเองโดยอัตโนมัติ
อ๋อ
ครับผมเกลือมันก็จะดูดใช้ถ้ามันไม่มีการล้างไม่มีการ backwash มันก็จะอยู่แบบนี้ ถ้าเราใช้น้ำน้อยมันก็เนี่ยใช้น้ำมากก็ เปลืองเกลือมากตามเนี้ย 8,000 ลิตร
ครับ อืม
ตามค่าของน้ำ
ครับ
ที่เราวัดได้ 8,000 ลิตร พอเราใช้ถึง 8,000 ลิตรเสร็จปุ๊บมันก็จะ backwash ของมันเองอัตโนมัติตัวเนี้ยแต่ลูกค้าต้องคอยเติมเกลือเองเกลือก็คือในเนี้ยต้องมีเกลือจะเติมมากเติมน้อยไม่ว่า
อืม อืม
ขอให้มีเกลือเติมก็ที่ไปซื้อมาเป็นกระสอบกระสอบกระสอบละ10 โล
เกลือซื้อ
อันนี้เกลือฮะมันเป็นเกลือฟอกขาวเกลืออัดเม็ด
อืม
คล้ายๆลูกเหม็น
ซื้อตามห้างอะเหรอ
ซื้อตามโฮมโปรอะไรก็มีครับผม
อ๋อครับ
เป็นเข้าไปตรงที่เขาขายซื้อเนี่ยไปถามเขาก็ได้ฮะ
ชุดกรองน้ำนะ
ใช่ครับผม
โอเค
ส่วนตัวนี้ที่เราว่าต้อง backwash เองอ่ะ
อืม
เราต้องทำเอง
ครับ
อาทิตย์ละครั้ง
อืม
หรือว่าถ้าไม่มีเวลาจริงอย่าให้เกิน2 อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
อืม
กระดกตัวนี้ กระดกขึ้นเฉยๆ
อืม
ปุ๊บระบบมันก็จะล้างของมันเองไม่มีอะไรครับผม
อ๋อ อ๋อจุดเดียว
ใช่ครับผม ทำทีรอบ สัก5 นาทีสัก10 นาที สัก10 นาทีทำสัก10
อืม
นาที
ครับ
หรือทำรอบบันที่เราทำต่อรอบทำสัก2 ครั้งก็ได้
อืม
รอบละ10 นาที ครับผม ทำเสร็จก็ มันจะไม่มีบาวอะไร
อืม
ถ้าเรา backwash เสร็จปุ๊บน้ำก็จะใส น้ำก็จะ10 นาทีน้ำจะทิ้งตรงนี้
อืม
ครับผมจะทิ้งของมันเอง ครับผม ถ้าเราเสร็จ
อืม
กดลงแค่นี้ครับผม
อืม ครับ ไอ้วาล์วนี่ก็คือน้ำสะอาดเนาะ
ใช่ครับน้ำสะอาดที่กรองแล้ว
อืม
ถ้าเราอยากจะเอาไปใช้แต่ถ้าเอามารดน้ำต้นไม้ผมไม่แนะนำผมแนะนำให้เอาวาล์วตัวนี้
อา อาอ๋อ
เพราะว่าตัวนี้ มันจะเป็นน้ำที่ยังไม่กรองน้ำจากนี้
อา
ถ้าวาล์วตัวนี้กรองปุ๊บมันก็จะเป็นตัวนี้จะนับจำนวนน้ำเป็น 8,000 ลิตร
อืม
มันก็จะ backwash น้ำก็จะหมดเร็ว
โอเค
มันก็จะการ backwash ก็กลายเป็นเปลืองเกลือเราเฉยๆ
อา
ครับผมก็ไม่มีอะไรแค่นั้นแหละครับผม
ครับ
ครับผมก็นี่แล้ว
ก็น้ำไหลปกติใสเนาะ
ได้ครับไหลปกติครับ
ใสไหม โอเค
ดูได้เลยครับผม
อา
นี่คือน้ำเข้าบ้าน
อา
ใสครับผม
อาโอเคติดเรียบร้อย
น้ำตัวนี้จะลื่นหน่อยนะครับแจ้งลูกค้าด้วย
อา
เพราะว่ามันไม่มีค่าหินปูนแล้วมันความกระด้างมันไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าตัวนี้มันกรองความกระด้าง
ครับ อา ครับ
เวลาเราอาบน้ำถูสบู่อะไรล่ะมันจะลื่น
ก็คือกินดื่มได้เลย
ดื่มไม่ได้ครับ
ฮะ
มันเป็นกรองใช้
อ๋อกองใช้
ถ้าเราจะดื่มต้องติดกรองน้ำดื่มต่างหากอันนี้เรากรองน้ำใช้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับผมส่วนตัวเนี้ยต้องทำนะครับผมไม่ทำก็ต้องหาอะไรมาครอบ
อืมๆ
เพราะว่าอันนี้ข้างในจะเป็นหัวไฟฟ้า
ครับ
ถ้าน้ำเข้าได้ก็จบ
ครับ อืม
มันก็เป็นตัวเนี้ย
ต้องหาอะไรมาครอบก่อนชั่วคราว
มันก็เป็นต้องหาอะไรมาครอบ ชั่วคราวก่อนที่จะทำ
ครับๆโอเค
ครับผมเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีแค่นี้เบา
แล้วนี้เราต้องดูอะไรไหมว่าเกี่ยวกับ ไอ้เนี่ยหน้าตู้ control นะครับ
อะไรครับผม
เนี่ยหน้า ทำไมน้ำมันดำ
มันตัวนี้มัน backwash เมื่อกี้มันเข้ามา
อืม เปิดทิ้งไปก่อน
ที่ backwash น้อยไปลืมตัวนี้
อืม
ผม test แล้วผมลืม
อ๋อ
ต้อง backwash ได้จริง ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรมันฮะมันจะทำของมันเอง
อืม
ดูแค่หน้าจอดับ ถ้าหน้าจอดับ ถ้าเราเช็คแล้วไฟไม่ไฟมาไฟอะไรปกติก็แจ้งเขามาตรวจเช็ค
ครับ
ถ้าไฟดับเราก็ใช้น้ำไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ถ้าไฟกลับมาหน้าจอก็เนี่ย ตัวนี้ใช้8,000ลิตรปุ๊บมันจะ backwash มันจะล้างตัวมันเองตอน
อืมอืม
ตี 2ถ้าเราใช้น้ำถึง 8,000 ลิตรแล้ว
อืม อืม
ครับผม
น้ำ backwash
เวลามันล้างตัวมันเองน้ำจะไม่ไหลนะครับผม
อ๋อ อันนี้มันล้างตัวมันเองเหรอ
ใช่ครับวันนี้ผมกด test ระบบให้ดูครับผม
อ๋อ
เนี่ยน่าจะไม่ไหลอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้ backwash ตัวนี้น้อยลืมไป test ให้ดูเลยลืม
อืม ครับ อันนี้ตั้ง10 นาที
สัก10 นาทีครับผม
อืม
เยอะยางต่ำนะ
ครับ มากกว่าได้
มากกว่าได้ ไม่เป็นไร ไม่มีอะไร